นะครับเราจะเดินหน้าเต็มรูปแบบนะครับพัฒนาในสิ่งที่มันดีให้ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าของเราให้ดีที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เราเราทำแบบเขาเรียกว่า แค่ทำระบบแล้วคิดว่าจะทำเรื่องของแค่ระบบนะครับอะไรก็ได้นะไม่ใช่นะครับคือมุมมองของของโรงงานเนี่ย ถ้าลูกค้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยแล้วโรงงานของเราจะทำอย่างไรนะครับมันเป็นหน้าตามันเป็นหน้าต่าง ของผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆนะครับเราจำเป็นต้องพัฒนา ให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้ติดตลาดให้เป็นที่รู้จักแล้วให้มีคุณภาพดีให้ลูกค้าเอาเข้าไปขายไปใช้ให้มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลให้มากที่สุดนะครับให้ผลลัพธ์มันดีที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องพัฒนาในเรื่องของโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเราจึง อยากจะผลิตสินค้าให้มันตอบโจทย์และให้มันทันท่วงทีแต่บางครั้งหลายรายการเนาะบางครั้งอันนั้นหมดบ้างอันนี้หมดบ้างเนี่ยนะครับ มันมันเป็นเรื่องที่ที่เอ่อเขาเรียกท้าทายนิดหนึ่งนะครับ เราไม่ใช่ว่า ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตัวสองตัว แล้ว สมมติน้ำยาล้างจานเนี่ยผลิตออกมาราคาร้อยบาทเราไปบวกเพิ่ม พี วี เป็น สองพัน บาทอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาทำเป็นแผนการตลาดแล้วขายเนี่ยนะครับอันเนี้ยมัน มันไม่ make sense นะครับมันไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นโรงงาน นั้นราคาที่ออกจากโรงงานเนี่ยมันย่อมดีกว่าที่เราไปซื้อตามร้านโชห่วยหรืออ่าซูเปอร์มาร์เก็ต นั้นอันนี้อยากเรียนให้ทุกท่านได้เข้าใจจริงๆนะครับได้มองเห็นภาพ ที่เปรียบเทียบได้นะฮะแล้วก็เราต้องการเติบโตไปจริงๆนะครับแล้วสิ่งที่ หลายๆท่านเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่า อยากเห็นในเรื่องของรูปแบบที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้ว ทุกท่านเนี่ยทำงานแบบ สบายใจนะฮะอีกไม่นานครับระบบเราพัฒนาดีสินค้าเราครบถ้วนนะครับวันนี้เราก็เริ่มพัฒนาทุกอย่างให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากวันแรกๆเลยบางท่านนะครับที่ที่เข้ามา AC BIT ในวันแรกๆเนี่ยท่านจะเห็นเองว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันต่างกันลิบลับเลยนะครับ มันมันสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าเราจะพัฒนาต่อให้ดีที่สุดเพื่อตอบโจทย์ในการทำธุรกิจให้ทุกท่านได้ทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ แล้ววันนี้นะครับท่านประธานก็บอกว่า เราไม่ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจเลย นะครับเมื่อเราพัฒนาทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราจะทำในเรื่องของเดือนอ่ามิถุนายนนะครับ เรา อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย ในทำเลที่เราจะต้องทำโชว์รูมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมของเรานะครับบางลูกค้าบางท่านบอกว่าเฮ้ยโรงงานมันไปไม่สะดวกมันไกลนะครับก็มาที่โชว์รูมของเรานะครับก็ท่านก็กำลังมองไว้อยู่นะครับอ่าตอนนี้นะครับอ่ากำลังเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในช่วงของการอ่าดูว่าตรงไหนที่มันเหมาะสมนะครับอ่าสถานที่ต้องดีมีที่จอดรถนะครับแล้วก็มีอะไรที่มันเขาเรียกว่าทำให้มันการคมนาคมที่มันสะดวกนะครับอันนี้เราไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องครับเขาเรียกว่านิ่งนอนใจเราต้องพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำธุรกิจได้แบบสบายใจและคล่องตัวนะครับเราพยายามเดินเดินหน้าให้เร็วที่สุดให้ดีที่สุดนะครับผม ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์นะครับก็ประมาณนี้เราเร่งนะครับเรียนให้ทุกท่านได้ทราบได้เลยว่า เราเร่งที่จะนำสินค้าที่มันมีเขาเรียกว่า บางรายการที่ยังไม่ได้ส่งเนี่ย นำส่งให้ครบถ้วนสมบูรณ์ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดนะครับอ่าบางครั้งอาจจะมีตกค้างท่านสามารถ add แอดมินเรามาเลย support มาเลยว่าสินค้าของท่านวันนี้วันนี้ติดตัวนี้ตัวนี้อ่ามันส่งหรือยังอะไรเงี้ยสามารถสอบถามได้เลยนะครับอ่าไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปไปถามคนนั้นคนนี้นะครับว่าเอ้ยสินค้าทำไมมันไม่ส่ง ขอให้เข้าไลน์แอดมินเข้าไลน์ support แล้วถามนะครับแอดมินมาได้เลยว่า อ่า user เราของเราเนี่ย user นี้นะครับอ่าสินค้าของเราไม่ได้รับหรือรับยังไม่ครบยังขาดตัวนี้ตัวนี้นะครับไม่ทราบว่าส่งมาเพิ่มหรือยังนะครับ อาจจะมีการอ่าหนึ่งร้อยคนนะครับอาจจะมีตกหล่นอยู่แค่ประมาณสองคนผมมั่นใจได้เลยว่ามีตกหล่นอยู่ประมาณคนสองคนแค่นั้นเองนะครับ ก็ท่านก็ลองเช็คเข้ามาดูได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราเขาเรียกว่า รีบนะครับเอา สินค้าที่มันตกค้างเนี่ยรีบจัดส่งให้เร็วที่สุดวันนี้ก็โอ้โหออกไปเยอะเลยนะครับวันนี้ออกเยอะมากนะครับ เร่งการผลิตนะครับไอ้ขนาดท่านประธานเนี่ยนะครับเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ เป็นไข้หวัดใหญ่แอดมิดเลยนะฮะ เสียงก็ไม่มีนะครับ ท่านก็ยังแบบเป็นห่วงนะครับ อยู่ในนอนแอดมิดโรงพยาบาลอยู่เมื่อเช้าเพิ่งออกนะฮะก็ยังส่งสัน ส่งคำพูดแบบแหบๆแห้งๆมาว่า ของเราเป็นยังไงบ้างมันออกครบไหมอะไรยังตามงานมาต้องต้องยอมใจจริงๆนะครับท่านแบบโอ้นะครับไม่ไม่ไม่อยากทิ้งงานจริงๆแล้วก็วันนี้นะครับออกจากโรงพยาบาลมา <laughs> มาพักฟื้น แต่ วันนี้ก็มีพนักงานที่ packing อ่ะรู้สึกว่าเหมือนจะติดไข้หวัด <laughs> ครับท่านประธานไปอีกท่านหนึ่งเลยนะรู้สึกร้อนเนื้อร้อนตัวอยู่ <laughs> นะครับก็โอ้นะแต่ว่าก็น่าจะอ่าโอเคอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ย หลายๆท่านผมก็ในในโรงงานเองก็ดีนะครับในพนักงานเองก็ดีเนี่ยตั้งใจมากตั้งใจตั้งใจที่จะ เรียกว่าขมักเขม้นกันนะครับทำงานกันแบบเข้มแข็งมาก ช่วยกันเพื่อจะทำให้ AC BIT เนี่ยนะครับมันเติบโตมันก้าวกระโดดเพื่อตอบโจทย์รองรับในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่สมาชิกหลายๆท่านเข้ามาเนี่ย ให้มันตอบรับให้ตอบโจทย์ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องการอ่า เรียกว่าเติบโตโรงงานจะต้องขยายใหญ่นะครับแล้วก็ วันนี้โอ้โหผมเมื่อเมื่อเมื่อวานผมไม่ได้เข้าประชุมนะเมื่อวานเมื่อวันก่อนผมเข้าประชุม วันนี้รู้ไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ โอ้โหนะครับก็เขาบอกว่า เขามีสูตรของเขาอยู่แล้วเขาจะมาขอขึ้นนะครับกับโรงงานของเรานะครับ เขาจะมาขอขึ้นสูตรกับโรงงานของเรานะครับแต่เขามีสูตรของเขาอยู่แล้วมาผลิตสินค้าแบบแนวนี้แหละนะฮะเราได้ลูกค้าอีกแล้วครับ ผมก็เลยมองว่านี่นี่ไงผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น หลายๆท่านมองว่า เอ้ยภาพรวมของธุรกิจ network มัน มันเห็นกันมานักต่อนักแล้วมันไปไม่ได้มันไปไม่รอดมันอย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงนะมันอย่างนี้มันอย่างนู้นอย่างมันอย่าง คือผมอยากให้ให้ให้ทุกท่านเนี่ย เขาเรียกว่ามีมุมมองที่สองด้านสามด้านสี่ด้านห้าด้านนะครับ วันนี้นะครับ โดยเจตนาเนี่ย ผมก็อยู่ในวงการ network เนี่ยมาพอสมควรเหมือนกัน วันนี้ผมก็เห็นแต่ละที่เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยแต่ต้องดูเจตนา ว่าพื้นฐานของธุรกิจจริงๆเนี่ยมันคืออะไร นะครับ ถ้า มีสารหล่อลื่นตัวเดียวแล้วบวก พี วี เยอะแยะมากมาย นะครับแล้วมาทำธุรกิจแบบนี้นะครับ เพื่อคิดว่าธุรกิจแบบนี้มันจะทำเงินง่ายแล้วทำเงินได้เยอะ นะครับมันมีเจตนาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองอันนี้อันตรายเลยนะครับ แต่ถ้าวันนี้พื้นฐานของเรามีจุดแข็งคือโรงงานครับ โรงงานตั้งมาโอ้โหสิบห้าล้านถึงยี่สิบล้านโรงงานขนาดกลางเนี่ย ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราจะทำธุรกิจแล้ว เราจะตีหัวเข้าบ้านหรือเอาแค่นี้พอละ แล้วโรงงานมันจะไปต่อยังไงครับ อนาคตดับเลยจบเลยชีวิตนะครับ มันทำไม่ได้ จึงอยากจะเรียนให้ผู้นำทุกท่านได้มองเห็นภาพอีกภาพหนึ่ง วันนี้ถ้าสมมติว่าท่านสร้างบ้านมา ท่านสร้างแบรนด์ของท่านมาเนี่ย แล้ววันหนึ่งนะครับ ท่านขายสินค้าเสร็จ แล้วสินค้าท่านขายดีแล้วท่านได้เงินเนี่ย ท่านจบเลยนะครับ ท่านยอมทิ้งบ้านของท่านเนี่ย ผมก็เชื่อว่าน้อยมากที่หลายๆคนคงไม่ทำแบบนั้นนะครับ มีแต่ว่าบริษัทหรือแบรนด์ของท่านเนี่ย มันไปต่อไม่ไหวเนี่ย ของผมเองผมเปิดบริษัทน้ำส้มมาก่อนเนี่ย ผมแทบจะแบบเขาเรียกน้ำตาซึมเลย คือ คือเราอยากไปต่อแต่ว่าโควิด โควิดมันมา ลูกน้องมันไปต่างประเทศหมด พอไปไปกัมพูชาหมด ผมก็ต้องยุบบริษัทของผม ด้วยความที่ผมไม่อยากจะจะยุบเลย เพราะยอดขายมันกำลังกำลังจะดีขึ้นหลังจากโควิด อันนี้ก็ก็ก็สื่อสารให้ก็สื่อให้ให้เห็นว่า ถ้ามันเป็นธุรกิจที่เป็นของเราเองเนี่ย เราไม่มีใครยอมอยากจะทิ้งธุรกิจของเราหรอกนะครับมีแต่อยากเติบโต เพราะฉะนั้นเจตนาต้องมองถึงเจตนาว่าวันนี้นะครับ โรงงานของเราผลิตสินค้าแบบไม่รู้กี่ item เลย ไม่รู้กี่ เอส เค ยู เลย แล้วยิ่งจะพัฒนาสินค้าออกมาเรื่อยๆ ผมนะครับ วันนี้นะครับก็หลายๆท่านเนี่ยบอกผมมาว่าเฮ้ยเราเขาอยากได้สินค้าที่ไป present ได้ สัก สองสาม รายการ อย่างเช่นกาแฟนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็เลยเพื่อนผมมีโรงงานนะครับ ในในคู่ค้าของเราเนี่ย มีโรงงานที่เป็นกาแฟเยอะมากนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ อาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ย จะได้เห็นเรื่องของกาแฟสุขภาพนะครับ ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวที่บำบำรุงสายตาเป็นหลักเนี่ยออกมาแล้วนะครับ กล่องหนึ่งยี่สิบซองนะครับอ่าแล้วได้เทสรสชาติแล้วโอ้โหโอเคมากๆเลยเข้มข้นมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอาจจะได้เห็นกาแฟในไม่ช้านี้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายนะครับ แบบสองเม็ดหรือแบบสี่เม็ดหรือแบบกาแฟเนี่ย อันนี้เรากำลังพิจารณาอยู่นะครับ แล้วก็ได้ทดสอบหลายๆท่านแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารีบเอาเข้ามาเลยนะครับ แล้วอีกรายการหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ antioxidant ได้แบบ ผมได้คุยกับคุณหมอละที่เจ้าของแบรนด์นะครับ ที่ที่เจ้าของโรงงานนะครับ เขาบอกว่าเขาก็อยากสร้างแบรนด์ที่มันสามารถจัดเต็มได้เหมือนกัน ในในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของแบรนด์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นการ antioxidant เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าแคปซูลหนึ่งเนี่ย มันจะแบบต้นทุนน้อยมาก แล้วไปขายกันแบบโอ้โหเยอะมาก เขาบอกว่าถ้าวันนี้เขาจะจัดเต็มให้ แล้วมีประสิทธิภาพสูงเนี่ย เขาก็อยากท้าทายว่า ของเขามันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ อันนี้เราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าแนวคิดแบบนี้ นะครับ เราก็มองว่าถ้าสินค้าเราตอบโจทย์ได้ มีโอกาสที่จะทำให้สินค้าเติบโตได้เนี่ยเรารับ นะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ อันนี้ก็คือคุยไว้ เราจะพัฒนาตอบโจทย์ให้กับ หลายๆท่านที่บางท่านถนัดเรื่อง สินค้า consumer product บางท่านผลิตถนัดเรื่องของ เกี่ยวกับสกินแคร์นะครับ บางท่านก็อาจจะถนัดเรื่อง healthcare นะครับ อันนี้เราก็พยายามที่จะ ตอบโจทย์ให้กับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเข้ามานะครับ ในในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นเรื่องของธุรกิจที่เป็นองค์ประกอบนะครับ ว่าวันนี้นะครับ การทำธุรกิจที่มันเกิดขึ้นเหมือนดอกเห็ดเลยในบ้านเราอ่ะ ผมเชื่อว่าผู้นำหรือหลายๆท่านก็ก็เคยเห็นนะครับ มันก็มีเกิดการแข่งขันกันค่อนข้างสูง ก็บาฟกันไปกันมานะครับ ก็รีครูทกันไปกันมาพูดตรงๆนะครับ ไม่ต้องอ้อมค้อม เยอะแยะมากมายเลย หลายๆบริษัทเกิดขึ้นก็อยากทุกคนก็อยากไปเป็นอ่าเขาเรียกว่าผู้นำนะครับ แต่ มันต้องวิเคราะห์ว่าสิ่งที่บริษัทเกิดขึ้นใหม่ มันมีอะไรที่มันนะครับ ดีหรือไม่ดีนะครับ เราต้องวิเคราะห์เหมือนกับผมลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ผมไปซื้อหุ้นนะครับ มันก็จะมีแบบว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอะไรนะ ที่เขาเขียนไว้นะครับ เวลาผมจะซื้อหุ้นอะไร มันก็มีมีบอกทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกันบริษัทที่เปิดใหม่เยอะแยะมากมาย เปิดมาเพื่อทำให้มันดี กว่าบริษัทที่มันมีอยู่นะครับ แต่บ้านเราอะนะครับ บริษัทที่เกิดขึ้นจากบ้านเราเนี่ยมันมีเยอะ ไม่ว่าจะเป็น invest หรือว่าเป็นสินค้าเนี่ย มันก็มีเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าเลย แล้วไม่พอนะครับ เป็นผลิตเป็นธุรกิจที่มานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย import เข้ามาเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายเลย ซึ่ง สิ่งที่ผู้นำที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละท่านใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย มา recruit กันเนี่ยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นธุรกิจ invest นะ ก็จะบอกว่าโอ้ยธุรกิจมันดีมากเลย นะครับ ธุรกิจประเทศไทยโอ้ย เนี่ยบริษัทขายของมันทำแบบนี้ เดี๋ยวมันก็ไปนะครับ เห็นมานักต่อนักไม่ต้องไปเชื่อ อันนี้ในสิ่งที่เราเป็นเป็นตัวกลางเนี่ยผมผมก็เชื่อนะว่าถ้าท่านทำสินค้า ถ้าท่านยังมีรายได้อยู่ ถ้ามีคนมาพูดแบบนี้ท่านก็ต้องเคืองนิดๆแหละ ไม่ว่าใครนะครับ แต่ในมุมหนึ่งนะครับผมอยากให้มองแบบกลางๆเขาอาจจะมีดีหรืออาจจะไม่ดีเราไม่รู้นะครับ แต่เราให้มองเป็นกลางๆว่าวันนี้เราเราอยู่ตรงนี้ เราเป็นผู้นำนะครับแล้ว วันหนึ่งเขาอาจจะมาทำกับเราก็ได้ นะครับเราไม่ได้ เราไม่ได้มองว่าเขาดีหรือไม่ดี แต่สิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Asset เรื่องของ Invest หรือเรื่องเรื่องของ Product นะครับ มันก็มีความมีเสน่ห์ของมันในตัวนะครับ ซึ่ง เราต้องดูว่าผู้นำที่ที่เข้ามาคุยเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถประมาณไหนแล้วก็จะนำพาเราได้ไปประมาณไหนนะครับ นะครับบางบางเพื่อนผมบางคนแนะนำผมไปบริษัทนี้ผมเพิ่งสมัครปุ๊บ ผมกำลังจะทำงานไปอีกแล้วนะครับอันนี้ก็มีนะครับเยอะนะ อ่ามันก็เกิดขึ้นเวลามา present ให้กับเราเนี่ยโอ้ยสินค้าผมผมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปโอ้ไม่โรงงานก็เห็นมานักต่อนักแล้วไม่ชัดเจนประธานทั้งทั้งที่ประธานก็นั่งอยู่สินค้าก็ได้ใช้จริงนะครับซื้อสินค้าได้ใช้ครับใช้สินค้าจริงๆ แต่เวลาเขามา present โอ้ของเรามันชัดเจนมากเลยไม่มีตัวกลางไร้ตัวกลางการควบคุมนะครับเป็น decentralized นะครับเป็นไงครับ decentralized ตัวกลางก็ไม่มีนะครับชัดเจนมากแต่สุดท้ายมันก็ไป นะครับเราก็เห็นกันมานักต่อนักวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านนะครับที่เป็นผู้นำที่อยู่ในที่นี้นะครับทุกท่านเป็นคนที่มีความสามารถและเป็นคนที่มีความรู้ผมเชื่อว่าทุกท่านผ่านประสบการณ์กันมามากมายเนาะเรา AC BIT เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเราจะผลิตภัณฑ์ ดีๆออกมาอีกมากมายหลายรายการแล้วก็จะเรียกว่าพัฒนาแล้วก็จะเติมเต็มในเรื่องของโปรโมชั่นเพื่อส่งเสริมให้กับทุกท่านซึ่งในเดือนหน้านี้ทางท่านประธานก็จะรถโชว์แล้วนะครับในเดือนหน้าเนี่ยจะมีการจัดประชุมนะครับแจ้งให้ทราบเลยว่า ที่นะครับภาคใต้ก็คือนราธิวาสหนึ่งจังหวัดละแล้วก็หาดใหญ่หนึ่งจังหวัดนะครับเตรียมพบกับท่านประธานได้เลยแต่วันเวลาเดี๋ยวเราแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ทางภาคเหนือก็จะมีเชียงใหม่กับพิษณุโลกนะครับ หรือจังหวัดอื่นๆเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งในเดือนหน้านี้แหละแต่ว่าจะไม่ซ้ำวันกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นที่ภาคอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวปฏิทินเดือนหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราประชุมกัน ประมาณใกล้ๆสิ้นเดือนเนี้ยเราจะออกในเรื่องของวันเวลาที่ชัดเจนให้กับทุกท่านนะครับจะทำงานได้ถูก จะแพลนงานได้ถูกนะครับว่าเฮ้ยวันนี้ประชุมที่ไหนใกล้ที่ไหนเราจะพาคนเข้าตรงไหนอันเนี้ยนะครับชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยครับมีเขาเรียกว่า road map เห็นวิเขาเรียกวิธีการทำงานที่เป็นรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เราทำงานแล้วเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทิศทางไหนวันนี้นะครับบริษัทนะครับกำลังเขาเรียกว่า เมื่อพัฒนาสินค้าเสร็จเราจะเริ่มรถโชว์แล้วก็จะปล่อยคอลเลกชันใหม่ๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่ไปเที่ยวไปญี่ปุ่นแล้วนะครับผู้นำไปเที่ยวประเทศตอนนี้มีผู้นำที่ได้ตั๋วประมาณ สิบสาม สิบสี่ คนแล้วนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งเดือนเดือนหน้าอีกหนึ่งเดือนเลยนะครับหลังจากเดือนมิถุนาเนี่ยหลังจากกลับจากญี่ปุ่นแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับประกาศออกไปได้เลยนะครับ ท่านประธานบอกว่าเดี๋ยวจะ คอน contact ที่เรามี contact ของบริษัทอยู่แล้วก็คือโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์ ซึ่งอาจจะเป็นเซ็นทรัลที่ ลาดพร้าวนะครับ เราจะจัดงาน grand opening กันที่นั่นเลยนะครับเดี๋ยวรอท่านประธานเขา confirm มาก่อนนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านสบายใจแล้ว plan งานได้ถูกว่าวันนี้เราจะเดินแบบไหนเราจะทำงานแบบไหนนะครับแล้วบอกได้เลยว่า AC BIT วันนี้เราจะนำทุกท่านนะครับ ให้มีรายได้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับทุกท่านครับก็ช่วงนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ท่านใดมีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้เลยนะครับก็ขออนุญาต คืนไมค์ให้กับทางท่าน เอ็ม ซี นะครับผมครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ